เมื่อ เราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบาย ผ่อนคลายจริงๆ ให้ทำอย่างนี้ทุกครั้งนะจ๊ะ ที่ เรานั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา ต้องหลับตา เบาๆ ผ่อนคลายสบาย เปลือกตาก็พอ แง้มๆนิดๆปลือตา จะได้ไม่กดลูกในตา ลงไปดูในศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ แล้วต้องผ่อนคลาย ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น คืออย่าไปฮึดฮัด ถ้า นั่งแล้วใจมันไม่นิ่ง ได้ดังใจนะ ปัจจัยต้องประคับประคอง ฝึกไปเรื่อยๆซ้ำๆบ่อยๆ เดี๋ยวก็คุ้นเคยแล้วก็ชินไปเอง ไม่ช้ามันก็จะ นิ่งได้ ใหม่ๆมันก็นิ่งได้น้อย นานๆก็นิ่งสักครั้งหนึ่ง ต่อไปมันก็นิ่งนานขึ้น ต้องทำซ้ำซ้ำซ้ำ จากนิ่งหลวมๆแล้วหลุดไปคิดเรื่องอื่น พอเราฝึกไปเรื่อยๆมันก็ นิ่งได้นานและนิ่งได้แน่นขึ้น นี่สำคัญนะลูกนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของเรานะ จะต้องใช้ไปจนกระทั่งตลอดชีวิต ถึงวันสุดท้ายของชีวิตเรานะ ฝึกให้คล่องให้ชำนาญทีเดียว เราก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้นิ่งนุ่ม เบาสบาย ทำใจใสๆ ใจเย็นเย็น เดี๋ยวเราจะได้ พร้อมใจกันปิดแผ่นทองพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร และก่อนปิดเราก็ จะพร้อมใจกันอธิษฐานจิต เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย ให้ลูกทุกคนนึกน้อม อาราธนา พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำองค์นี้นะจ๊ะ จำให้ท่าน ติดตาติดใจ อาราธนาท่านไว้ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด โดยให้ท่านหันหน้าออก ไปทางเดียวกับตัวของเรานะจ๊ะ นึกย่อส่วนของท่าน เข้าไปไว้ในกลางกายก่อน เดี๋ยวพอถูกส่วนท่านก็จะขยายของท่านเอง ที่ย่อส่วนลงมาจะได้ง่าย ต่อการน้อมอาราธนาท่าน ให้มาสิงสถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ในกลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้ลูกนึกถึงท่านอย่างเบาๆ สบายๆ ชัดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน เพื่อใจ จะได้หยุดนิ่งอยู่กับท่าน ไม่ฟุ้งไปเรื่องอื่น พอเรานิ่งนุ่มนานขึ้น เดี๋ยวภาพพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำก็จะ ค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้น จนกระทั่ง เท่ากับ เราลืมตาเห็นท่านภายนอก เห็นท่านภายใน ชัดเจนเท่ากับเห็นท่านภายนอก ใหม่ๆก็นึกเห็นไปก่อน ต่อไปก็จะเห็นเอง เห็นจริงๆ อย่างที่เราหายสงสัย จะชัดเหมือนกับเราลืมตา ดูท่าน ที่อยู่ข้างนอกนะจ๊ะ ค่อยๆประคองใจ ไปเบาๆสบายๆให้หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆใจใสๆใจเย็นๆอาราธนาท่าน ให้อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ของเราอย่างง่ายๆ พระเดชคุณหลวงปู่ เป็นบุคคลที่หาได้ ยากอย่างยิ่ง ดังที่เราพอทราบ เป็นแนวทางพอสังเขป โดยย่อ ที่ท่านมีมโนปณิธาน มุ่งปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ คือมุ่งไปที่แหล่งกำเนิด ของกิเลสของอาสวะของความโลภ ความโกรธความหลง ความไม่รู้ ที่เรียกว่าอวิชชาอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ว่าต้นเหตุมันมาจากที่ไหนเนี่ย ท่านก็จะไปแก้ไขที่ ต้นเหตุ ตรงนี้เนี่ย โดยยังไม่ยอมเข้าสู่อายตนะนิพพานถอดกาย แม้บารมีของท่านจะเข้าได้ แต่ท่านมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ไปจุดเริ่มต้น ของสาเหตุแห่งความทุกข์ทรมาน ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายอันไม่มีประมาณนั่นแหละ ทำอย่างนี้มานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ทำตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สู้รบปรบมือกับพญามารเนี่ย มายาวนานมาก แม้ ละสังขารไปแล้ว แม้ถอดกาย มนุษย์หยาบไปแล้วเนี่ย เป็นกายละเอียด เป็นสมณะเทวบุตร อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต ก็ยังคง ปราบมารต่อ ทำอย่างนี้เรื่อยมาเลย ไม่มีหยุดยั้งเลย ท่านจะขนสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย อันไม่มีประมาณนี้เนี่ย เข้าสู่อายตนะนิพพาน ไปสู่จุดดั้งเดิม ก่อนที่จะแปรผันมา อย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย นี่ก็เป็นมโนปณิธานนั้นยิ่งใหญ่ เมื่อตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็เคยเทศน์ กล่าวด้วยถ้อยคำของท่าน ในหลายครั้ง ว่าปราบมารแต่ยังไม่ชนะมารผู้เทศยอมตาย ท่านบอกว่าทำอย่างนี้ไม่เคยขาดเลย ดังนั้นท่านจึงเป็นบุคคลที่หาได้ยากอย่างยิ่ง การที่ เรามีโอกาส ได้มาอยู่ภายใต้ร่มบารมีธรรมของท่านนี้เนี่ย จึงถือว่าเรามีบุญมาก ดังนั้นก่อนที่จะปิดทองก็ต้องทำความรู้จักท่าน แต่จะรู้จักท่านได้ดี ต่อเมื่อ ใจของเราหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ทำตามคำสั่งสอนของท่าน ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวเท่านั้น ที่ถูกต้องและดีงาม ที่จะไปเชื่อมโยง กับความรู้ของท่านที่จะถ่ายทอด มาสู่ตัวเราให้เราได้รู้จักท่านเพิ่มขึ้น ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยให้ลูกทุกคน เชื่อมใจกับท่าน เชื่อมสายบุญกับท่าน โดยการนึกถึงภาพท่านให้ได้ตลอดเวลา ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปอย่างสบายๆจนกว่าใจไม่อยากภาวนาต่อไปอีก อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆที่กลางพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำ ในกลางกายของเรานะจ๊ะ เราก็ไม่ต้องภาวนา แต่เมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ